มานี่ที่ผ่านมาเราเล่นอะไรกันบ้างวะห่วงนะ
มีห่วงใช่ไหมปล่อยลงมาทำยังไงทำยังไงให้มันติดอยู่ในสร้อยหรือว่าเชือกที่เรานั่นไว้ปากกาอะไรนี่ก็แค่โยนควงเข้าไป
เอางี้ดีกว่า
อะไรอย่างงี้
ง่ายๆมันหาง่าย นี่ เดี๋ยว จอถือแก้วไว้
อ่า
แล้วก็ เอาเหรียญนะ วางไว้บนปลายปลายช้อน
ไปช้อน
เออ
แล้ว
แล้วก็ตบโป๊ะตบตรงตบตรงอ่าฝั่งเนี้ยโป๊ะแล้วให้มันเหรียญเนี่ยมันลงไปในแก้ว
เออ อ่า ลงมาในแก้วเหรอ
เออสี่เหรียญได้ไหม
หายละ สี่เหรียญเหรอ
เออลองดู
อันนี้อันนี้คือจะเป็นจตุรเฮ้ยป่ะ
เออ
ชิบหายละ
ลองดูดิลองดูลองดูเฮ้ยแม่งไม่น่ายาก
แสนหนึ่งนะเว้ยเล่นกับเหรียญบาทเนี่ยนะ
ไม่น่ายากไม่น่ายากลองดิลองดู
โอ้โหตายละเดี๋ยวกันนะ
ลองดู
ต้องรับเองด้วยเหรอ
รับเองดิ
เอาเหี้ยเอาโอเค
อย่าให้รถตู้มารับล่ะ
ลองลอง
อ้าวเอาเดี๋ยวลอง
ลองนะ ว้าย
ไม่ได้
ไป
เดี๋ยวลองดูลองดูใหม่ใหม่
ได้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 
เหรียญแรกไม่นับนะเว้ยเหรียญแรกไม่นับ
อ่าเหรียญแรกไม่นับเหรียญแรกไม่นับโอเค
เหรียญแรกไม่นับนะ
เดี๋ยวนะมันต้องมีวิธีวางป่ะวะ
อ่าได้แล้วเหรียญหนึ่ง
อันนี้แบบนี้ได้ปะ
ได้ได้ได้
แบบนี้ได้ไหม อ่าโอเค จะดูชั่วชั่วร้ายไปนิดนึงไหมถ้าเกิดว่าเด้งน้อยๆอ่ะ อ่า
เหรียญที่สาม
นี่ลุ้นนะเนี่ย
ลุ้นดิ
นี่ลุ้นเหมือนจะได้แสนเดียว
ลองดิ
อ่าโอเค
เฮ้ย
นี่มันดูแบบเตี้ยไปเปล่าวะขออีกที
ฮะ ไม่เตี้ยหรอกคุณก็สูงนะพักหลัง เฮ้ย เฮ้ยบ้าแล้ว เดี๋ยวคุณดูผม
ทำได้เปล่าคุณน่ะทำได้เปล่า
โอ้สบาย
คุณน่ะทำได้เปล่า
เดี๋ยวผมแป๊บเดียวเลย
ยังไงครับ
เอาแบบว่าวางตรงนี้สี่เหรียญแล้วลงครบเลยทีเดียวนะ
จริงเหรอ
จริงๆผมทำได้
อ้าวไหน ไหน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 
ดูผมนะ
ทำไงครับทำไงครับ ยังไงครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณตบมาเลยเดี๋ยวหน้ากล้องเนี่ยเดี๋ยวผมรับหน้ากล้องเลยสี่เหรียญพร้อมกันเลยดู
โอเค อ่าได้ โอเคพร้อมนะ
ดูเออ
พร้อมนะ
อ่า
หนึ่งสองสาม โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
ผมนี่เก่งมาก
อย่างนั้นเลยเหรอ
เก่งมากเลยอ่ะ
โอ้โหคุณนี่เก่งมากเลย
พอละอายว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเฮ้ยแต่อันนี้ ถ้ามันเด้งเตี้ยมันไม่ได้เว้ยต้องเอาสูงสูง
ฮะ
ขอลองสูงสูงนะ อ่ะผมลองผมลองให้คุณนะ
ทีที
เฮ้ยทีทีที
ไอ้ยา
ไปที
เออได้ได้ได้เฮ้ยทีนี้ไปเป็นเกมได้เนี่ย
เฮ้ยนี่อันนี้อันนี้เกมได้อันนี้เกมได้
นะ
แต่ผมว่าถ้าให้เจ๋งเนี่ยมันต้องให้สูงสูงนะ
เออสูงมันจะเด้งไง
ก็พูดไป เฮ้ยเพดานมันสูงมันเตี้ยไป
ใช่ไหม
เนี่ยถ้าอยู่ในสตูดิโอนะสูงเท่าไหร่เนี่ยผมก็รับได้
เดี๋ยวได้เจอในสตูแน่จอน
อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง อืม ขอลองหน่อยสิ ขนาดหมายังเมินเลยนะ หมาขอโทษลูก